สวัสดีค่ะพบกับช่องธนพรอุ่ยพาข้าววันนี้มาทานก๋วยเตี๋ยวขาไก่จ้าก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ทุกคนไก่ฉีกแล้วก็มีขาไก่ด้วยจ้าทุกคน วันนี้ได้แคบหมูจ้าหนึ่ง ข้าวเหนียวหนึ่งจ้า ซื้อมานะคะ วันนี้ได้ตับไก่จ้าตับไก่สองไม้นะคะ ทุกคนมาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันได้ตับไก่แล้วข้าวเหนียวแล้วก็ แคบหมูกรอบๆหนึ่งถุงจ้ะ ก็ได้ผักนะคะ ทุกคน ก๋วยเตี๋ยวไก่จ้ะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระจ้ะทุกคน วันนี้ได้ โหระพา หอมๆมาสองยอดสวยๆเลย2 กรัม2ยอดนะคะ ทุกคนแล้วก็มีมะระนะคะ ทุกคนโรยมะระลงไปจ้ะมะระนี่จ้ะ มะระเทเลยจ้า เทเลยจ้า ก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ้งๆให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ วันนี้มาทานก๋วยเตี๋ยวไก่จ้าไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระจะปรุงเรียบร้อยนะคะ ทุกคนมาจ้ะเดี๋ยวมาคนกันว่า ป๊าด พูนจานพูนถ้วยพี่น้องเลย ได้เยอะมาก เจ้าเก่าเจ้าเดิม เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง มาจ้า ว้าว พี่น้องเอ้ย พูนถ้วยเลย คนคน ปรุงมาแล้วนะคะทุกคน ปรุงมาจากที่ร้านเลย ดูไก่เนื้อไก่เยอะๆเลย แล้วก็มีเลือดไก่นะคะ ทุกคน มาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง มาสดเลย มาสดด้วยกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋ามาเลย สดน้ำกันแซ่บสดน้ำดิ ทุกคน แซ่บหน่อย ได้เยอะมาก แซ่บหน่อยพี่น้อง มากดจวด ก๋วยเตี๋ยวไก่มาละ อร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวก็ต้องเข้าแคบหมูนะ เลิศ เส้นยาวเหนียวนุ่มเหมือนเดิม แซ่บมากทุกคน โหระพา แซ่บนัว ทุกคน ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาลืมตะเกียบ ข้าวเหนียวกินกับก๋วยเตี๋ยว ตับไก่ได้ตับไก่มา สองไม้ ข้าวเหนียวพี่น้อง มา ตับไก่ เป็นข้าวเหนียวกับก๋วยเตี๋ยว แซ่บ อร่อยสุดๆ รสมาก แซ่บๆพี่น้องคำใหญ่ๆมา คำใหญ่ๆเหมือนกัน เลิศมาก พี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย เข้ากันเข้ากันแคบหมู แซ่บนัว หมูแตง ผักกาดโหระพา ทุกคน ยอดอ่อนๆ ยอดอ่อนๆยอดอ่อนๆก็ม้วนเข้าอุโมงค์เลยจ้ะทุกคนมา ซดก๋วยเตี๋ยวเข้าไปจ้ะ เลิศมากสุด อร่อยอร่อย แคบหมูกรอบๆ ทุกคน แคบหมูก็ <laughs> จะละเอียดหมดแล้ว อันนี้ไปเลือกเอาเนาะเลือกเอาที่มัน ยังเป็นชิ้นๆอยู่เนาะ บางห่อนี้ละแทบจะละเอียด บางทีถ้าถือไม่ระวังนะมันร่วงมันก็จะ เละเนาะแคบหมูเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะ มันไม่ได้เป็นก้อนนะ แต่กรอบดี กรอบกรอบ กรอบมากมายทุกคน แซ่บก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าเจ้าเดิม เครื่องเยอะๆทุกคน ไอ้น่องด้วยนะ ไอ้ปีกบน ปีกบนเลือด ขาไก่สองขา เลิศ ทานขาไก่ ขาไก่ตุ๋น อร่อย เจ้าเก่าเจ้าเดิม แซ่บ ขาไก่เปื่อยเปื่อย ได้ไก่ฉีกด้วยแล้วก็เลือดไก่แล้วก็ปีกบนนะคะ ทุกคน เลิศอ่ะ หัวไชเท้าชิ้นใหญ่ๆ แคบหมูกับก๋วยเตี๋ยวของเข้ากันเนาะ ทานกับส้มตำก็อร่อยแคบหมู แซ่บเลย เดี๋ยวทานต่อนะคะทุกคน วันนี้ก็ผิดพลาดกันแล้วก็ขอโทษขออภัยนะคะพูดผิดก็ขอโทษขออภัยจ้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย